สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันในวันที่ สิบหกเดือนเก้าสองพันยี่สิบห้าพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อ มื้อเฮงมื้อรวยเนาะ แต่เขยหล่ากับพาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าคือเก่า หาเห็ด พี่น้องมื้อนี้ ดอกแรกแห้งมันก็ได้แล้ว เห็ดไข่ ปะพี่น้อง ลุย ว่าสิมานสำใด บ่ได้เขาสองมือ บ่ได้เขามือหนึ่งเนาะ รอหาเห็ดพี่น้องว่าสิมีเห็ดหยังออกแน่ มักเข้าป่าพี่น้องเอ้ย มักหาเห็ดเนาะ คือว่าเลี้ยวไปขาวๆเบิ่งคักๆบ่แม่น คิดว่าเห็ด เข้ามาคือหอมเห็ดหอม กลิ่นคือเห็ดออกนี่ กลิ่นใบไม้เน่าบ่ เข้ามาก็เห็นแต่ดอกดินพี่น้อง ย่างไปทางใดก็เห็นแต่ดอกดิน โอ้โห โพดว่าหลาย บัดเห็ดผู้อยากเห็นก็บ่เห็น บัดดอกดินนี่ ย่างไปทางใดก็มีหมด หลายแฮงอีหลี ย่างจน สิสุดห้วยแล้วยังบ่เห็นเห็ดปวกเลยยังบ่ทันออกอยู่ เห็นเห็ดกอดอกเดียว ยังน้อยเดียวก็สุดห้วย เห็ดปวกบ่ออกลำอีกเลย เห็ดเพาะพี่น้อง ออกมา หาเห็ดเพาะปะนี่ นี่ไม่ต้อง เห็ดเพาะเห็ดเพาะ นี่ พี่น้องเห็นบ่ ดำดำ เห็ดทานพี่น้องนี่ นี่ เห็ดทานใหญ่ งามเลย สองอัน โอ้ยแข็งใหญ่งามขนาดเลย ทางหลังนี่สีขาวนี่เนาะ เออทางหลังนี่ดำทางหน้านี่ขาว เห็ดกอทางนี้ แดงเป็ดเลย มีหมูอีกวะ เราหาหมูหมูมันก่อน ได้น้อยเดียวพี่น้องเอ้ยเห็ดรวม หาเราเข่าพี่น้อง เข้าใกล้สิสุกเลย คือว่าเลาะเบิ่งกับม้วนม้วน ออกเต็มเลย ใกล้สิสุกเลย ไวขนาดเลย ทั้งงาม ทั้งสิสุกเนาะ เลาะเบิ่งไฮ่ ใหญ่ที่สุด ของนาทุ่งนี่ กบหมดเลย เริ่มเหลืองหมดเลย กบเลยก็เหลืองเลยเนาะ ไฮ่นี้เป็นไฮ่ที่ดำก่อนหมู่ ไฮ่แรกเลยที่ดำก่อนหมู่เนาะไฮ่ใหญ่สุดเลย ปีนี้เขยหล่ามา แหก แหกไฮ่ใหญ่ ให้เขาดำไฮ่ใหญ่ก่อนเลยเนาะดำไฮ่ใหญ่ก่อนหมู่ แหกก็แหกไฮ่นี้เลยแล้วก็ดำไฮ่นี้ก่อนเลย ไฮ่ใหญ่แล้วไฮ่น้อยก็ธรรมดาเนาะ ดำก็ได้ ข้าวก็งามปีนี้ ไฮ่ใหญ่ก็งามแต่เก่าแถวนี้มันสิ บ่ได้เด้มันน้ำเลิกแถวนี้ มันสิบางเนาะ แต่ปีนี้ได้หมดเลย เริ่มเหลืองเลย โอ้ปีนี้ ไวอะไรหรอ ส่วนทางนี้เห็นกระติก เหลืองเลย โอ้ โอ้สิพอเกี่ยวเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ ย่านแต่ฝนเด้อ คันบ่มีฝน ใกล้เลยใกล้สิได้เกี่ยวเลย มื้อนี้ก็มืดตึ๊บเลย โอ้ไวไวไว เลาะมือซื่นนี่ ยังบ่ได้เหลืองปานนี้แถวนี้ มาเลาะมื้อนี้ เหลืองเลย สองมือต่างกันขนาด ขนาดว่าบ่ค่อยแดด คันแดดแฮงกระเต็ก นกกระปีดมากินเลย นกน้อยมากินเลยพี่น้องนี่ ความสุกแล้วก็มากินเลย ตัวใดสุกก่อนก็เช็ดก่อนโลด บ่มีปลาขอนบ่ น้ำยังกระจะกระจายเนาะ กลิ่นหอม หอมอะไรรอกินข้าว คลิปนี้ก็สิขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เขยหล่าเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี